วันนี้มีปัญหาอะไรอยากให้หมอช่วยดีคะ
รู้สึกว่าหน้าหย่อนก็เลยอยากจะปรึกษาเรื่องร้อยไหมใช่
ร้อยไหมเหรอขออนุญาตนะคะหมอว่าร้อยไหมก็ตอบโจทย์อยู่ทำการบ้านมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ทำการบ้านมาแล้วศึกษามาแล้วบ้างค่ะใช่ใช่ใช่
นี่โอเคเท่าที่หมอประเมินเอาค่าละประมาณสี่เส้นก็ได้ค่ะหมอว่าน่าจะโอเคแล้วกับใบหน้าของคุณลูกค้าเนาะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ หลังทำอย่างเงี้ยค่ะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ง่ายมากเลยค่ะหลังทำงดหัวเราะปากกว้างๆเพราะมันจะทำให้ใบหน้าเราตึงได้เนาะแล้วก็นอนหงายนะคะห้ามนอนตะแคงที่เหลือก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
อ๋อ ค่ะ ตื่นเต้นค่ะทำใจมาแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่
สู้ๆนะคะร้อยไหมเนี่ยมันไม่ได้เจ็บแบบที่ทุกคนคิดนะคะต้องลองค่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดแน่ โอเคหลังจากที่หมอร้อยไปตามเส้นตรงนี้แล้วนะคะที่หมอออกแบบไว้จะสังเกตว่าหน้านี่มีการยกกระชับขึ้นเนาะและดู V-shape เหมือนที่ลูกค้าอยากได้เลยไหนลองหันซ้ายหันขวาค่ะโอเคไหมตรงนี้ไม่หย่อนแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้ดู
ใช่
V-shape ร่องแก้มก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เจ็บมากไหมคะ
ไม่มากค่ะปวดนิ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 ดเฉยๆใช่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 
เจ็บ เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ก็รู้สึกว่า เห็นผลหลังทำทันทีเลยค่ะก็รู้สึกเจ็บนิดนึงใช่แต่ก็ไหวอยู่ค่ะใช่สบายมากค่ะ